ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนก้างปลาวิทยาคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ข้าพเจ้านายโยธิน ปล้องไหม ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติโดยสังเขป บรรจุเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ อายุราชการ เจ็ด ปี เจ็ด เดือน ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี การศึกษาสูงสุดปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิตเอกวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ ปัจจุบันสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม รายงานประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ วิทยาฐานะชำนาญการ จากสภาพปัญหาที่เกิดในห้องเรียน หนึ่ง ความสนใจในบทเรียนต่ำ นักเรียนแสดงความเบื่อหน่ายกับการเรียนรู้ที่เน้นทฤษฎีและการบรรยายโดยไม่มีการเชื่อมโยงกับกิจกรรมหรือการทดลองที่น่าสนใจทำให้การมีส่วนร่วมในห้องเรียนลดลง สอง การขาดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นักเรียนบางคนยังขาดทักษะในการปฏิบัติการทดลองเช่นการใช้กล้องจุลทรรศน์เพื่อสังเกตเซลล์ทำให้ไม่สามารถทำความเข้าใจโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ได้จากการปฏิบัติจริง สาม ความซับซ้อนของเนื้อหา บทเรียนเกี่ยวกับหน่วยของสิ่งมีชีวิตมีความซับซ้อนและต้องอาศัยความเข้าใจเชิงลึกในการเชื่อมโยงโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์กับสิ่งมีชีวิตจริงทำให้นักเรียนหลายคนรู้สึกสับสนและยากที่จะเข้าใจจากปัญหาข้างต้น การตั้งประเด็นท้าทายได้มุ่งเน้นไปที่การนำชุดประกอบการเรียนรู้ที่มีการเชื่อมโยงทฤษฎีกับการปฏิบัติจริง เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้นรวมถึงการพัฒนาทักษะการทดลองและการคิดวิเคราะห์โดยใช้สื่อและอุปกรณ์ที่ช่วยส่งเสริมความเข้าใจเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ผ่านกิจกรรมที่สร้างสรรค์และเน้นการปฏิบัติ ประเด็นท้าทายคือการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยการนำชุดประกอบการเรียนรู้เรื่องหน่วยของสิ่งมีชีวิตไปใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องหน่วยของสิ่งมีชีวิต สาม ออกแบบชุดประกอบการเรียนรู้เรื่องหน่วยของสิ่งมีชีวิตโดยแบ่งเนื้อหาออกเป็นส่วนๆทั้งกิจกรรมใบความรู้ใบงานและแบบทดสอบ สี่ ครูนำชุดกิจกรรมไปใช้สอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยในชุดกิจกรรมมีการทดลองที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงเพื่อให้เกิดความรู้และทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ห้า วัดประเมินผลจากใบงานการทดลองแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน สรุปผลการพัฒนา เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าร้อยละหนึ่งร้อยมีคะแนนทดสอบหลังเรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ จากข้อมูลคะแนนหลังเรียนพบว่านักเรียนทุกคนร้อยละหนึ่งร้อยมีคะแนนหลังเรียนสูงกว่าร้อยละเจ็ดสิบของคะแนนเต็มสิบ ซึ่งหมายความว่านักเรียนทั้งหมดผ่านเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำที่กำหนดไว้ โดยคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ เจ็ดจุดห้าหนึ่ง มีค่าสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียน ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามจุดห้าหนึ่ง สอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าร้อยละหนึ่งร้อยมีคะแนนทดสอบหลังเรียนสูงกว่าแบบทดสอบก่อนเรียน จากการเปรียบเทียบคะแนนก่อนและหลังเรียนพบว่านักเรียนทุกคนร้อยละหนึ่งร้อยมีคะแนนหลังเรียนสูงกว่าคะแนนก่อนเรียน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจนหลังการใช้ชุดประกอบการเรียนรู้ เชิงคุณภาพ พบว่านักเรียนสามารถพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถนำความรู้ที่ได้จากชุดการเรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตรอบตัวและการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างถูกต้อง ซึ่งส่งผลให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอบคุณครับ